สามแสนห้า my god รู้คำตอบแล้วจะแบบ ไม่เสียแรงที่จะแบบรอฟังคำตอบผมไปหาหมอ OPD ตอนสายๆตอนบ่ายกลับบ้าน ไปแบบกลับอะไม่ได้แอดมิดอะพี่น้องคิดว่าค่าโรงพยาบาลอะผมต้องจ่ายเนี่ย ครั้งหนึ่งเนี่ยกี่บาท เจ็ดหมื่น หมื่นสอง โรงพยาบาลไหนอ่ะลืมบอกสมิติเวชสุขุมวิท good questions โรงพยาบาลไหน แปดพัน หนูเคยไปแค่ปวดท้องจ่ายไป หกพัน อ่า แปดพัน ห้าพัน มา หมื่นห้า เอาเว้ย สูงสุดตอนนี้เท่าไหร่วะ สองหมื่น คุณปูนาปานู เฮ้ยไม่ใช่ ห้าหมื่น คุณเบสิก มา มาอีก เป็นอะไรไม่บอก พี่น้องประเมินคิดว่าสูงสุดที่พี่น้องคิดว่าแบบการไปหาหมอ OPD ครั้งหนึ่งอ่ะ มันจะโดนสักเท่าไหร่กันเชียว สองหมื่นห้า เก้าพันห้า หมื่นสอง รู้คำตอบแล้วจะแบบ ไม่เสียแรงที่จะแบบรอฟังคำตอบ <laughs> สามหมื่น สามหมื่นห้า อะไรคุณปูนานี่เปลี่ยนคำตอบไอ้เปลี่ยนคำตอบแล้วจากห้าหมื่นเป็นแสนสองเฉยเลย มา เอายัง ค่าส่องกล้อง เอ็ม อาร์ ไอ ผมทายเลยว่า แปดหมื่นห้าพัน บาท อืม ตอนนี้คำนวณจากไอ้ค่า เอ็ม อาร์ ไอ ใช่ไหม โอเค วิเคราะห์ได้ดี วิเคราะห์ได้ดี เอายัง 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 เห็นวันนี้พี่น้องมาทายกันแบบเยอะดี พี่น้องคนใหม่มาเยอะดี ผมก็เลยแบบสนุกสนุกด้วย มา เอายัง อะไรนะ หรือหนักค่ายาคะ อ่า ก็ทั้งหมดอ่ะ คิดว่า ค่ายาค่าตรวจค่านู่นค่านี่รวมๆแล้วคิดว่าจะเท่าไหร่ เออ วันนี้คือคืนครับ <laughs> ปกตินิ่งๆใช่ไหม ไม่มีพี่น้องเขาเข้ามาถาม แล้ว พี่น้องหน้าใหม่อ่ะ คนใหม่มา ไม่เคยเห็น ไม่เคยดู ผมก็เลยได้ทีถามคำถาม นี้ซะเลย เออ มา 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 เมื่อกี้สูงสุดเท่าไหร่วะ แสนสองเหรอ สูงกว่าแสนสอง อ่า แสนห้า แสนเจ็ด เอาเว้ย เอาเว้ย แสนหก แสนแปด เอาเว้ย หนุกดี แสนเก้าเก้านี่แหละแทงหวยไว้เนี่ย แหม สามแสนห้า my god นี่ถ้าเป็นสองตัวนี่สงสัย เอาไป แทงแล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ย หมื่นสี่แสนสี่ สามแสนสอง ไป ไปละ ไปละ เอาดาวอังคารละ <laughs> มีคนตอบแบบเป๊ะๆเลยนะ มาหนึ่งคน คนไหนว่า เอายัง ไม่ลีลาละ เดี๋ยวจะหาว่านี่ เห็นพิมพ์กันคนซ้ำแล้วเนี่ย ไม่มีคนใหม่เลยเนี่ย ใครไม่พิมพ์ขอให้ โดนโค โดนโคเพ พูดเล่น ใครไม่พิมพ์ขอให้สำรองจ่าย เลขที่ออก แทนแทน